ถามดิถามเจ้าที่ดิว่าในในวัดเนี่ยมีมีผีกับมีเปรตไหมให้พาไปหาหน่อย
เจอครับ
เจอตกลงเจออะไร
เจอผีกับเปรตครับ
โอเคอ่ะผีมันชื่ออะไรผีมันเป็นผู้หญิงผู้ชายมันชื่ออะไร
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงครับ
เอออ่ะตกลงมันอยากได้บุญกันไหม
ยากครับ
ไอ้ผีผีผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่ผีผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่ ทรมานไหมหรือยังไง
นั่ง
นั่งมันนั่งรออะไรถามดิมันนั่งรออะไร
นั่งรอบุญครับ
อ๋อเนี่ยรอบุญรอคนทำบุญใช่ไหมถามที่ผีผู้ชายผีผู้ชายชื่ออะไรและผีผู้หญิงชื่ออะไร
ใช่ครับ ผีผู้หญิงชื่อนกครับ
ชื่อนก ผีผู้ชายชื่ออะไร
ต้นครับ
ต้นและผีผู้ชายอายุเท่าไหร่ผีผู้หญิงอายุเท่าไหร่
ผีผู้หญิง ประมาณหกสิบครับ
ผีผู้หญิงอ่าหกสิบชื่อนกหกสิบไอ้ผีต้นอายุเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบครับ
อ๋อห้าสิบต้นห้าสิบ นกหกสิบ ถามเขาดิว่า พวกคุณตุยยังไงตุยนานยังแล้วตุยยังไง เอาเขาตายกันยังไง
เขา โดนรถชนครับ
อ่าไอ้ผู้ผู้ชายเหรอผู้หญิงโดนรถชน
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงโดนรถชนแล้วตอนนี้แผลเขาหายหมดยังหรือยังเขายังมีแผลอยู่
มีแผลอยู่ครับ
แผลอ่ะแผลตรงไหนแขนแขนขาหักยัง แขนขาหักไหมหรือยังไง
ครับ
ฮะ
แขนกับขาครับ แล้วก็หน้าด้วยครับ
อ๋อเนี่ยแสดงว่า แผลที่หน้ายังอยู่เหรอ
ครับ
แล้วแล้วแบบนี้เขาเจ็บถามเขาดิเขายังเจ็บอยู่ไหม
ยังเจ็บอยู่ครับ
โอ้เนี่ยทรมานดินะ ก็คือถูกรถชนอ่ะแล้วไอ้ผู้ชายล่ะตุยยังไงตายยังไง
ตกต้นไม้ครับ
ตกต้นไม้ตายโอเค เออแล้วถามว่าแผลเขายังอยู่ไหมเขายังเจ็บอยู่ไหม
เจ็บครับ
เออนี่แสดงว่านั่นเลยนะแล้วถามก็ดีตั้งแต่ตุยมาตกลงไม่มีลูกไม่มีลูกไม่มีหลานทำบุญให้เลยเหรอ
มีบ้างครับ
มีบ้านแต่แต่บุญไม่ใหญ่ใช่ไหมเลยช่วยเขาไม่ได้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
โอเคอะ เองเองเองบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยเองอะเองขอผู้เจ้าเอาบุญให้ผู้หญิงนะทำให้ ทำให้แขนขาเขาปกติให้แผลเขาหายนะเอาบุญให้ผู้ชายเหมือนกันทำให้แผลหาย แผลหายแล้วลดลดอายุลงคนละให้เหลือคนละอายุอายุสามสิบพอไปทั้งคู่เลย เอาบุญให้เขายัง
หายแล้วครับ
แล้วแผลเขาหายยัง
หายแล้วครับ
เนี่ยเขามีความสุขไหมเนี่ย
ครับ
อาถามเขาดิคุณนกกับคุณต้นใช่ไหม จะฝากบอกลูกหลานฝากบอกคนอื่นว่ายังไง
ดูแลตัวเองดีๆครับ
โอเค อ่าตอนนี้ตอนนี้เขามีความสุขแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาบอกให้เขาพาไปดูเปรตดิเปรตเห็นเปรตกี่ตัวที่วัดอ่ะ เรียกประชุมเปรตเลย ว่าเปรตมึงมีกี่ตัวมึงมามามาเจอกันหน่อย <laughs> มีเปรตกี่ตัวอ่ะ
เป็ดสองสามตัวครับ
เนี่ยตอนตอนกลางวันไอ้เปรตนี่มันมันจะออกมาตอนกลางคืนเหรอแล้วตอนกลางวันตอนนี้มันอยู่ไหนตอนกลางวันแบบนี้มันอยู่ไหนกันพวกเปรต
น่าจะอยู่ในถ้ำครับในป่า
หมายถึงว่าเปรตเนี่ยตอนกลางวันมันจะไปหลบเหรอมันจะไปหลบอยู่ในถ้ำเหรอ
น่าจะใช่ครับ
อ่ะเรียกมาให้หมดเลยแล้วตอนกลางคืนมันถึงจะออกมาเหรอ
ใช่ครับ
อ่าโอเคเราเรียกออกมาเลยตกลงเปรตมีเราเห็นกี่ตัวใครบอกว่าตะโกนไปเลยใครมาจะได้บุญ อาจจะพ้นอาจจะได้พ้นจากเปรตด้วยใครมารีบมา มีมากี่ตัวแล้ว
สิบตัวครับ
โอเคถามชื่อเลยใครเล่าได้มั้งใครตอนเป็นคนชื่ออะไร เปรตมีเปรตในหมู่บ้านเราไหมที่คนเขารู้จักกันน่ะ
ไม่ครับ
ถามไอ้เปรตทั้งสิบตัวเลยมีคนไหนที่มีลูกหลานอยู่ในหมู่บ้านเราไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเป็นเปรตต่างต่างถิ่นทั้งหมดเลยเหรอ
น่าจะใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วไอ้ไอ้คนไหนบ้างที่มันเคยหลอกคนน่ะให้มันยกมือหน่อย คนไหนบ้างที่มันเคยหลอกคนแถวหมู่บ้านเราอ่ะ
ไม่ครับ
อ้าวพวกมันไม่เคยหลอกคนเหรอ
เคยแต่ขอส่วนบุญครับ
ขอส่วนบุญ แต่คนคนคนเห็นเขากลัวกันเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ มันอยากได้ส่วนบุญเหรอถามที่ว่ามันจะเอามันจะเอาบุญไปทำอะไร
ทำให้ตัวเอง ไม่ไปหลอกผู้คนครับ
ก็คือมัน
ผู้คน
มันอยากไปเกิดที่ดีๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโอเคอ่ะอ่ะมีมีมีใครบอกชื่อตัวเองได้ไหมมีใคร มีใครจำตอนเป็นคนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เลยเหรอแล้วมีใครรู้ชื่อตัวเองไหมว่าเปรตชื่ออะไรบ้างบอกมาสักสองสามคนไป ชื่ออะไรบ้าง
แรกชื่อ ชื่อกันครับ
ชื่อกันเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะคนที่สองชื่ออะไร
ชื่อตาลครับ
ชื่อตาล
ใช่ครับ
ตาลนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
โอเคแล้วคนที่สามชื่ออะไร
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อเอ็มไอ้กันไอ้กันตาลเอ็ม มีใครบอกได้ไหมว่ามาเป็นเปรตเพราะอะไร คุณไปทำบาปอะไร
ทำบาปครับ
ทำบาปเรื่องอะไรให้เขาเล่ามา ทำบาปเรื่องอะไรถึงมาเป็นเปรต ขโมยของใครบ้าง
ก็ตบตีพ่อแม่ครับ
ฮะ อะไรนะ
ตบตีพ่อแม่ครับ
อ๋อคนไหนคนไหนตบตีพ่อแม่ชื่ออะไรตบตีตบตีพ่อแม่
ตาลกับเอ็มครับทั้งสามคนเลยครับ
ตาลกับเอ็ม ทั้งสามคนเลยตบตีพ่อแม่
ครับ
แล้วมีมีใครขโมยของวัดไหมไอ้เปรตสิบกว่าคนเนี่ย
มีครับ
มีไหมไอ้ อ่าคนไหนชื่ออะไรชื่ออะไรที่ขโมยของวัด
ชื่อโตครับ
ชื่อโต้โอเค โต้นะเอเห็นชัดหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นถามพวกมันนี่ว่ามัน มันตายกันมานานยังไง ตาย
นานแล้วครับ
ตายกันกี่ปีหนึ่งปีสิบปีห้าสิบปีร้อยปีหรือมากกว่าร้อยปีอะ
ห้าสิบปีครับ
อ๋อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือตายมาห้าสิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถามพวกมันหิวไหม
หิวไหม
โอเคอ่ะถามอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองเองลองเอาบุญของผู้เจ้าเอาบุญให้มันให้มันคนละนิดไปโดยเอาเอาให้เอาให้คนละนิดทั้งสิบตัวแต่เอาให้ไอ้สามตัวที่บอกชื่อมา ชื่อตาลชื่อเอ็มชื่ออะไรเงี้ย เออเอาให้มันขนาดปานปานกลางให้มันมากหน่อยอะพอเองเองเอาบุญให้ปุ๊บเองดูซิว่ามันแต่ละตัวมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ร่าเริงครับมีความสุขครับ
เนี่ยแล้วมันยังตัวตอนนี้ตะกี้เองเห็นมันตัวสูงใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มันตัวเล็กลงมายัง
เล็กแล้วครับ
อ้าวเล็กลงมาเหมือนคนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทั้งสิบคนเลยป่ะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วหน้าตามันตกลงมันยังดูดียังมันหน้าตามันยังเป็นเหมือนมันยังน่ากลัวอยู่ไหมหรือมันเป็นหน้าตาปกติแล้ว
หน้าตาปกติแล้วครับ
โอเคแล้วถามที่ว่าตอนนี้ ตอนนี้มันยังหิวอยู่ไหม
ไม่หิวแล้วครับ
เองเองเนรมิตอาหารให้มันโต๊ะหนึ่งไป เนรมิตที่อาหารดีๆให้มันโต๊ะหนึ่งให้มีสักร้อยอย่างไปแล้วบอกให้พวกมันมานั่งกินกันเรียบร้อยหน่อยไป กินกันดีๆแล้วก็เองก็เนรมิตเสื้อผ้าดีๆให้พวกมันใส่ไป แล้วก็บอกให้ว่านั่นแหละให้มันรอรับส่วนบุญคนที่เขาทำบุญให้จะได้ไปผุดไปเกิด อ่ะตกลงอาหารเนรมิตมายัง
อ่ามาแล้วครับ
เป็นไงพวกมันรู้สึกดีไหมตอนเนี้ย
ดีครับ
ไอ้เปรตสามอ่ะถามพวกมันพวกมันจะฝากบอก คนคนฟังยังไงอะคนในหมู่บ้านฝากบอกยังไงมันให้มันฝากบอก
จะไม่ไปหลอกแล้วครับ
ไม่ไปหลอกแล้ว โอเค
ได้
บอกให้เขาให้มันเชิญชวนให้ทุกคนเข้าวัดทำบุญหน่อยดิให้เข้าวัดทำบุญให้ไปบวชหน่อย ใช่ไหม
ครับ
อืมให้มันชวนชวนหน่อยเพราะว่าชีวิตชีวิตบอกว่าชีวิตแป๊บเดียวก็ตุยแล้วอยู่ได้ไม่นานก็ตุยแล้วให้รีบทำบุญให้รีบไปบวชให้รีบถือศีลให้รีบนั่งสมาธิ อ่ะ พวกมันจะชวนเชิญชวนคนมาทำบุญไหม
มาครับ
อ่ะมันมันมันชวนชวนว่าไงคนที่เชิญชวนชื่ออะไรอ่ะ
ทำบุญที่วัดไหน
โอเค อ่ะให้ทำบุญไง ก็คือให้มาทำบุญแล้วกันนะโอเคอ่ะ
ครับ
แต่พวกมันพวกมันมีความสุขแล้วนะเอาผู้เจ้าเอาบุญให้เจ้าที่บ้านเองด้วยไป ลืมลืมดูเองดูที่ว่าเจ้าที่บ้านเองเป็นผู้หญิงผู้ชาย เออ บ้านเองมีบ้านบ้านเจ้าที่บ้านเองเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงกับผู้ชายครับ
เออเองเอาบุญให้เขาบอกให้เขาดูแลบ้านดีๆแล้วก็ให้เขาให้โชคลาภคนที่อยู่บ้านด้วยนะเอาบุญให้บ้านเอาบุญให้เจ้าที่บ้านพี่มะลิด้วยนะ พอเอาบุญให้เสร็จแล้วเองค่อยๆลืมตาขึ้นไป นะถามที่มันได้ความรู้เยอะไหม
เยอะครับ
ฮะ
เยอะครับ
สุดยอดเลยไหม เออเอง
ครับ
เองอยากเก่งเรื่องนี้ไหมล่ะถ้าอยากเองเก่งเองไปนอนก่อนไปนอนพักผ่อนสมองก่อน พอพอไปนอนพักผ่อนสมองแล้วเดี๋ยวตกตอนเย็นเรามามาไลฟ์กันเข้าใจไหม
ครับ
นี่แหละก็แค่พาผู้ชมไปเที่ยวนรกไปหาท้าวเวสสุวรรณไปหาไอ้พญานาคไปหานู่นไปหานี่ไงพาเที่ยวไปเลย สนุกไหมยืนยัน ฮะ เออเองคิดว่าเองได้ความรู้เยอะเลยใช่ไหมเองอึ้งเลยใช่ไหม
ได้ครับ
โตเองเองคิดว่าตอนนี้เองเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ยังไง
เชื่อแล้วครับ
เออแล้วแล้วเองคิดว่าเองโตขึ้นเองจะเป็นคนดีหรือเป็นคนทำบาปเองจะเป็นคนทำบาปหรือเป็นคนทำบุญ
ทำบุญครับ
ทำบุญนะ